สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำให้หมูนะครับมันหงายหลัง แล้วก็สามารถขี่ได้ด้วยนะครับ แล้วลอง ปรับมาเป็นอันนี้นะครับถ้ามีลายทักมาเยอะก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคผมจะตัดตอนเปลี่ยนมุมมองเสร็จนะครับ โอเคนะครับผมปรับมุมมองเสร็จแล้วนะครับ นะเป็นไง เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยใช่ไหมครับ อ่าแล้วถ้าอยาก อยากจะบังคับได้อีกนะ รับรอง ฮันนะ มอน นะ โอเค ที่จะไปสอนต่อนะครับรบกวนช่วยให้เครดิตด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ บาย อะโจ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  อ่าเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่า ไม่หายจะไปซื้อแล้ว เนี่ยจะได้จะได้ละเดี๋ยวจะไปสั่งที่ Lazada นะคะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ